ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีก็เรียกว่า ผู้ใหญ่นะครับช่วยเหลือสนับสนุนนะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะฮะดาวประจำตัวของคนเกิดวันพฤหัสรวมถึงดาวแห่งเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับยังสวยงามสวยสดงดงามอยู่แปลว่ามันเป็นช่วงที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยคุณอาจจะอาจจะมีเหตุการณ์นะฮะตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากลัวนะครับหรืออุบัติภัยหรืออะไรก็ตามครับหรือว่าวิกฤตจุดวิกฤตของงานหรือของเงินอะไรก็ตามหรือท้ายที่สุดจะมีคนมาช่วยหรือมีวิธีทางแก้ทางออกอยู่เสมอดวงช่วงนี้ยังแข็งแรงดีอยู่เขาว่าแข็งแรงไม่ใช่ว่าไม่เจออุปสรรคอุปสรรคเข้ามาเยอะแต่ว่าทำอะไรเรามากกว่านี้ไม่ได้แล้วประมาณนี้นะครับฉะนั้นมีขวัญกำลังใจเต็มที่ไว้นะฮะแล้วข้อต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนช่วยเหลือก็มีนะครับการงานมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะครับมีดวงการหมุนเงินได้ทันเวลาแต่ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวสูงขึ้นค่าใช้จ่ายการเดินทางมากขึ้นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันที่เราไม่คาดคิดเข้ามาท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ต่อมาครับท่านที่ตั้งใจนะครับจะทำอะไรสำคัญสำคัญในช่วงสัปดาห์นี้จริงๆสามารถทำได้ครับมีกำลังใจดีขึ้นกำลังกายเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นแต่ว่ามันจะมีคนกวนประสาทหรือคนขัดแข้งขัดขาขัดคอต้องระมัดระวังเรื่องของคนเป็นพิเศษบางทีอาจจะเป็นคนในบ้านเราหรือว่าคนที่ทำงานเรานะครับทำให้เราแบบหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจหรือว่าทำให้งานล่าช้าบางคนอาจจะทวงนะฮะทำให้งานเราแบบวุ่นวายกันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้จะเรียกว่าหัวหน้าช่วยเหลือสนับสนุนถ้ามีโอกาสหรือปรึกษาหรือกับผู้ใหญ่หรือหัวหน้าก็จะได้ข่าวดีเขาจะสนับสนุนในสิ่งที่เราตั้งใจและต้องการให้มันสำเร็จนะครับช่วงนี้ดวงแข็งแรงดีมากเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าไม่ใช่มีไม่มีอุปสรรคอุปสรรคยังมีครับหนึ่งครับบริวารเข้ามาสองงานเร่งงานด่วนข้อสามอาจจะมีคนเลื่อนนัดผิดนัดแต่เดี๋ยวท้ายที่สุดคุณก็จะแก้ปัญหาได้นี่คือเรียกว่ามันมีกำลังของดวงแข็งแรงแต่ดาวอุปสรรคมันวิ่งเข้ามานะครับนี่คือสิ่งที่มันจะเจอนะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับในช่วงนี้มุมดาวความรักนะครับช่วงนี้ทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักดีขึ้นถ้าตั้งใจจะจีบใครมีโอกาสจีบติดถ้าตั้งใจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครนะครับแนวโน้มมันจะมีความสนิทชิดเชื้อกันมากยิ่งขึ้นถ้าตั้งใจจะคุยหรือคืนดีกับใครนะครับแนวโน้มก็จะดีด้วยแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เรียกว่าค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงและคนในครอบครัวสูงขึ้นนะครับฉะนั้นเรียกบางคนอาจจะไปค่าใช้จ่ายครัวเรือนนะฮะคำว่าครัวเรือนไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวครัวเรือนยังหมายถึงเรียกว่า จะของใช้ในบ้านนะครับหมดหรือว่าข้าวของบางอย่างมันเสียหายหรือพังนะครับค่าใช้จ่ายในเรื่องของครัวเรือนสูงขึ้นนะฮะต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายพิเศษนิดนึงนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของท่านที่เรียกว่าสุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้ต้องระมัดระวังคือปวดหัวไมเกรนแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องนะครับร่างกายไม่ค่อยสบายไม่สบายตัวสักเท่าไหร่ในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะเหนื่อยง่ายเพลียง่ายหงุดหงิดง่ายต้องระมัดระวังอารมณ์ด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวครับในช่วงนี้คลื่นไส้นะครับยังมีเรื่องการปวดหัวแล้วก็เหนื่อยง่ายเช่นเดียวกันครับรวมไปถึงนะฮะเรื่องของ จะบอกว่าเหมือนจะเป็นลมครับแปลว่าคุณจะออกไปไหนมาไหนนะครับต้องห่วงดูแลตัวเองแล้วก็พักให้มากๆดื่มน้ำเปล่าเยอะๆอะไรก็ได้นะฮะเนี่ยคืออย่าทานอาหารเยอะเกินนะครับแล้วก็นอนให้พอด้วยนะครับถ้าอยู่ในวัยสวระวังเรื่องการพักผ่อนออกไปนอกบ้านรีบกลับบ้านไวๆเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเหตุขลุกขลักอะไรประมาณนี้ได้นะครับแล้วก็ประการต่อมานะเรื่องของ ท่านที่ เรียนอยู่นะครับในช่วงนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องการเรียนนะครับมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ประการต่อมาแต่ว่ามันจะมึนๆอยู่นะช่วงนี้บางทีแบบมันหมดไฟไวเพราะฉะนั้นถ้าอ่านหนังสือแล้วก็ตามก็อย่าอ่านนานเกินในแต่ละวิชาอ่านวิชาหนึ่งไม่ต้องยาวนักแต่อาจจะอ่านหลายวิชาหน่อยในแต่ละวันนะครับมันจะได้ไม่เบื่อนะฮะแล้วก็ต่อมาเลขมงคลครับมีดังนี้ครับมีเลขห้าเลขสามเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้าครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับคือเลขสองครับสีถูกโฉลกครับมีสีเหลืองนะครับสีส้มนะครับสีเขียวนะครับแล้วก็สุดท้ายคือสีดำครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับในช่วงนี้คือสีฟ้าฮะวันที่ดีครับมีวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ครับวันที่ติดขัดคือวันอังคารนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของใครที่ทำอะไรในช่วงสัปดาห์นี้มีข้อดีอย่างครับคือมีคนช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรช่วงนี้ก็เต็มที่นะครับมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนมีคนผลักดันนะฮะมีโอกาสทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนชราสัตว์นะครับดีมากๆเลยช่วยเหลือสัตว์นะฮะแล้วก็คนพิการครับแล้วก็เด็กครับแล้วก็สุดท้ายคือบุพการีด้วยนะครับช่วงนี้เรามัดระวังอีกอย่างคืออย่างที่บอกครับว่าข้าวของเสียหายและคนในบ้านคนในครอบครัวป่วยไข้ไม่สบายก็คุณอาจจะได้ข่าวใครบางคนที่คุณรู้จักติดโควิดนะฮะแล้วเป็นคนที่ใกล้ชิดใกล้ตัวมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังคนใกล้ตัวคอยเตือนนะครับหรือคนในบ้านเราประมาณนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับระยะนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการถูกเรียกว่างานเร่งงานด่วนเข้ามาเพราะฉะนั้นเตรียมเคลียร์งานสัปดาห์นี้ให้ดีให้ทันเพราะว่างานเร่งงานด่วนมาหรือมีการปรับเปลี่ยนแผนงานบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยครับโดยรวมเป็นสัปดาห์ที่ดีครับมีโอกาสทำบุญสร้างกุศลหรือมีคนช่วยเหลือหรือไปช่วยเหลือใครได้ก็โอเคเต็มที่นะฮะแนวโน้มดีขึ้นนะครับแต่เหนื่อยหนักเหมือนเดิมนะฮะก็โอเคแหละแต่มีข่าวดีๆเข้ามาก็ชื่นใจแล้วนะโอเคครับขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ